เปิดตัวแล้วในไทยกับ Rolls Royce Spectre รถ EV ที่หรูและแพงที่สุดในโลกกับค่าตัวเริ่มต้น สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท สำหรับรถคันนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างมารับชมไปพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก็เปิดตัวที่เมืองนอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์เปิดตัวในไทยสักทีนะฮะสำหรับเจ้า Rolls Royce Spectre ซึ่งเป็นรถ EV รุ่นแรกจากทางค่าย Rolls Royce นะครับและยังเป็นรถ EV ที่หรูและแพงที่สุดในโลกอีกด้วย กับค่าตัวเริ่มต้น สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท โดยเจ้า Rolls Royce Spectre นั้นไม่ใช่ตัวแทนของ Wraith นะครับแต่เป็นตัวแทนของ Phantom Coupe นั่นเองนะครับโดย Spectre เนี่ยจะผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Architecture of Luxury เช่นเดียวกับ Phantom ตัวใหม่นะครับรวมถึงมีตัวถังที่ยาวกว่าและกว้างกว่า Wraith ด้วยนะครับซึ่งทำให้ตัวถังของ Spectre เนี่ยใหญ่มากๆนะฮะ โดยทาง Rolls Royce เนี่ยนิยามรถคันนี้ว่าเป็น Super Coupe นะครับ ในส่วนของการออกแบบจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Phantom Coupe โดยตรงเลยนะครับ เช่นไฟหน้าแบบ สอง ชิ้นนะฮะ หรือกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ โดยในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะยังคงเป็นรูปทรงของวิหารแพนทีออนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Rolls Royce เลย โดยกระจังหน้าของ Spectre เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่กว้างที่สุดในบรรดา Rolls Royce ทุกรุ่นเลยนะครับ รวมถึงมีไฟ แอล อี ดี ซ่อนอยู่ ยี่สิบสอง ดวง ทำให้กระจังหน้าเนี่ยเรืองแสงได้ในตอนกลางคืนนะครับ สวยมากๆ รวมถึงซี่แต่ละซี่ในกระจังหน้าเนี่ยได้ถูกออกแบบเพื่อแหวกอากาศออกด้านข้างนะครับ เนื่องจากเป็นรถ EV นะฮะไม่จำเป็นต้องรับลมเข้าเครื่องยนต์นะครับทำให้ตัวรถเนี่ย aerodynamic ดีขึ้นนะครับพูดถึง Aerodynamic นะฮะ เจ้า Rolls Royce Spectre เนี่ยเป็นรถที่ Aerodynamic ดีมากๆ คันหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยเป็นทรงคูเป้นะครับทำให้ Aero ของเขาเนี่ยดีกว่า Cullinan หรือ Phantom นะฮะ รวมถึง Rolls Royce เนี่ยได้มีการออกแบบ Spirit of Ecstasy ใหม่ด้วยนะครับ เพื่อให้ค่า Aero ของตัวรถดีขึ้นนะครับ โดยใช้เวลาออกแบบรวมไปกว่า แปดร้อยสามสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับทำให้เจ้า Rolls Royce Spectre เนี่ยมีค่า drag coefficient อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ซี ดี เท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าดีที่สุดในบรรดา Rolls Royce ทุกรุ่นที่เคยมีมาเลยนะครับสำหรับภายนอกของเจ้า Spectre นะครับ การดีไซน์การออกแบบด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเน้นเส้นสาย สาม เส้นนะครับ คือ Roof Line Shoulder Line และ Valve Line นะครับ โดย Roof Line เนี่ยคือเส้นแนวหลังคารถนะครับ ซึ่งจะมีความลาดลงมาตามแบบของรถคูเป้นะครับ และยังช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยนะครับ ส่วนตัว Shoulder Line คือเส้นตรงกลางนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะฮะ และ Valve Line คือเส้นด้านล่างสุดนะครับ เป็นการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรือยอชต์นั่นเองนะครับในส่วนของล้อนะครับจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบสาม นิ้วนะฮะซึ่งใหญ่ที่สุดในบรรดารถคูเป้ของ Rolls Royce เท่าที่เคยมีมาในรอบร้อยปีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของประตูรถนะฮะก็จะเป็นประตูแบบ coach door นะครับตามสไตล์ของ Rolls Royce นะครับโดยประตูเนี่ยจะมีความยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งยาวที่สุดในบรรดา Rolls Royce ทุกรุ่นเลยนะครับอีกทั้งยังเป็นประตูแบบ effortless คือจะสามารถเปิดโดยที่แทบไม่ต้องใช้แรงในการเปิดประตูเลยนะครับเนื่องจากมีระบบไฟฟ้ามาช่วยนะฮะรวมถึงร่มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rolls Royce เนี่ยก็ยังมีให้มาเหมือนเดิมนะครับในส่วนของไฟท้ายนะก็จะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับที่ดูสวยและหรูหรามากๆนะครับสำหรับด้านท้ายของตัวรถนะฮะก็จะไม่มีระบบฝาท้ายแบบ kick sensor เตะเปิดให้มานะครับเนื่องจากผู้ใช้ Rolls Royce เนี่ยย่อมต้องมี butler คอยช่วยถือของให้อยู่แล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นระบบฝาท้ายเตะเปิดจึงไม่จำเป็นสำหรับ Rolls Royce เลยนะฮะ สำหรับสีของตัวรถนะฮะ สีที่เป็นสีเปิดตัวของเจ้า Spectre เนี่ยคือสี Chartreuse นะครับ ซึ่งจะเป็นสีออกเขียวๆนะฮะ ตัดสลับกับสีดำ Black Diamond นะครับ ซึ่งถ้าอยากจะได้combination สีนี้เลยเนี่ยต้องจ่ายเพิ่ม สี่ ล้านบาทชิวๆนั่นเองนะครับ รวมถึงเจ้า Spectre เนี่ยจะไม่มีช่องเก็บของด้านหน้ารถหรือ frunk ให้มาเหมือนรถ EV ค่ายอื่นๆนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะฮะ ภายในของเจ้า Spectre เนี่ยจะไม่ได้มีความล้ำสมัยเหมือนอย่างรถ EV ของค่ายอื่นๆนะครับ โดยภายในของ Spectre เนี่ยจะมีความคล้ายกับ Ghost ตัวใหม่นะซึ่งจะเน้นความเรียบความหรูนะครับ โดยเจ้า Rolls Royce Spectre เนี่ยจะมี สี่ ที่นั่งแบบสองบวกสองนะฮะตามสไตล์รถคูเป้นะครับ โดยด้านหลังนั้นเนี่ยเข้าออกได้ง่ายดายนะครับ เนื่องจากว่าประตูของเจ้า Spectre เนี่ยยาวมากๆอย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งในส่วนของภายในนั้นเนี่ยเราสามารถ customize ได้เยอะมากๆเลยนะครับ โดยออปชันที่หลายๆคนชื่นชอบอย่าง Starlight Headliner หรือว่าเพดานที่มีดาวระยิบระยับเนี่ยนะฮะ ก็ยังคงมีให้มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเราสามารถใส่ Starlight เนี่ยลงมาที่ด้านข้างของตัวรถบริเวณประตูได้ด้วยนะครับ โดยจะสามารถเลือก customize เป็นกลุ่มดาวไหนก็ได้เลยนะครับสำหรับวัสดุตกแต่งด้านหน้าตรงฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถ customize ได้เช่นกันนะครับ สามารถทำให้เป็น Starlight ได้เหมือนกันนะครับ โดยจะใช้ไฟ แอล อี ดี เกือบ ห้าพันห้าร้อย ดวงเลยทีเดียวนะครับ และราคาเบาๆนะฮะ อยู่ที่ ห้าแสน บาทนั่นเองครับ โอ้โห ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบใหม่นะฮะ สามารถ customize สีและวัสดุได้เช่นกันนะครับ รวมถึงนี่เป็นครั้งแรกของ Rolls Royce เลยนะครับ ที่มีการใช้มาตรวัดแบบ Full Digital นะฮะ ซึ่งเราก็จะสามารถเลือก customize ตัวสีของมาตรวัดวงตรงกลางได้นะครับ โดยจะมีสีมาให้เลือกถึง สิบ สีเลยนะครับ แต่เราจะไม่สามารถปรับเองได้นะฮะ เราต้องเลือกสี fix มาเลยนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่จองรถเลยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นสีนั้นอยู่ตลอดไปนะฮะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับสำหรับภายในของเจ้า Spectre เนี่ยจะเงียบมากๆเลยนะครับ ยิ่งมีการเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยยิ่งทำให้ตัวรถนิ่งและเงียบยิ่งขึ้นนะฮะ โดยแบตเตอรี่ของเจ้า Spectre เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ โดยจะประกอบเป็นส่วนหนึ่งกับโครงสร้างตัวรถไปเลยนะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยแข็งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แถม Rolls Royce เนี่ยยังได้มีการพัฒนาแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ของเขาอะนะฮะ ให้เป็นอุปกรณ์สำหรับซับเสียงได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าล้ำมากๆเลยนะครับสำหรับระบบ Infotainment ของเจ้า Spectre เนี่ยจะเป็นระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ มีชื่อว่า Spirit นะครับ ซึ่งพัฒนามาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอส แปด นั่นเองนะครับ โดยจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Whisper นะครับ ซึ่งจะสามารถทำให้เราควบคุมรถและตรวจสอบสถานะต่างๆของตัวรถได้นะฮะ และเรายังสามารถแชร์ setting ต่างๆของตัวรถไปยัง Spectre คันอื่นได้ด้วยนะฮะ เผื่อสำหรับใครที่มี Spectre หลายคันนะฮะ รวมถึงจะมี community สำหรับผู้ใช้ Rolls Royce อีกด้วยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ เจ้า Spectre ใช้ช่วงล่างที่เรียกว่า Planar Suspension นะครับ ซึ่งได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากเจ้า Ghost นะครับ ทำให้ได้ความมั่นใจในช่วงความเร็วสูงนะฮะ และได้ความสบายขั้นสุดเลยนะครับ รวมถึงจะมีเซ็นเซอร์มากมายคอยตรวจจับสภาพของถนนนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนการขับขี่ให้เข้ากับสภาพพื้นถนนนั่นเองนะครับ และก่อนที่เจ้า Spectre จะเปิดตัวเนี่ย ทาง Rolls Royce ได้มีการนำรถไปวิ่งทดสอบเป็นระยะทางกว่า สองล้านห้าแสน กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบจากการใช้งานของผู้ใช้ Rolls Royce แล้วเนี่ย จะเทียบเท่ากับการใช้งานเป็นเวลา สี่ร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของมิติตัวถังกันบ้างนะครับ เจ้า Spectre เนี่ยมีความยาว ห้าพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง สองพันสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันสองร้อยสิบ มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายความจุ สามร้อยแปดสิบ ลิตร และน้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม มาพูดถึงขุมพลังของเจ้า Spectre กันบ้างนะครับ เจ้า Spectre เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะฮะ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ separately excited synchronous motor นะครับ โดยมอเตอร์ตัวหน้าเนี่ยกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะฮะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร และมอเตอร์ตัวหลังกำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร กำลังรวมทั้งระบบจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด เก้าร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ all wheel drive นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จทั้ง สอง รูปแบบนะครับ กระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ และกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ สามสิบสี่ นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะทำเวลาได้ที่ สี่จุดห้า วินะครับ ซึ่งจะเร็วกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น อยู่นิดหน่อยนะฮะ และช้ากว่า Mercedes อี คิว เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราเร่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับรถที่หนักถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ ซึ่งหนักกว่า Cullinan เกือบ สามร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ range ในการวิ่งนะฮะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งอาจจะฟังดูน้อยนะฮะถ้าเทียบกับรถ ev ในตลาดตอนนี้นะครับ แต่ทาง Rolls Royce เนี่ยได้มีการ research มาแล้วนะครับว่า range ประมาณนี้เนี่ยเพียงพอแล้วนะฮะต่อการใช้งานสำหรับผู้ใช้ Rolls Royce นะครับ เนื่องจากผู้ใช้ Rolls Royce เนี่ยย่อมมีรถหลายคันอยู่แล้วนะฮะ จะขับ Rolls Royce เพียงแค่เฉลี่ยปีละ ห้าพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือวันละ สามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับคอนเซปต์ของเจ้า Spectre นะฮะก็คือ a Rolls Royce first and an electric car second นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือให้ความสำคัญกับความเป็น Rolls Royce มาก่อนความเป็นรถไฟฟ้านะครับ หรือก็คือเขายังคงเอกลักษณ์ของ Rolls Royce เอาไว้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนมาเป็นรถ ev แล้วก็ตามนะฮะสำหรับ Spectre ตัวขายไทยจะได้การรับประกันตามนี้นะครับ รับประกันคุณภาพตัวรถนาน สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันคุณภาพแบตเตอรี่นาน สิบ ปี บำรุงรักษาฟรีครอบคลุมค่าแรงทั้งหมด บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับใครที่สนใจเจ้า Rolls Royce Spectre อยู่เนี่ย ก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้นะครับ กับทาง Rolls Royce Motor Car Bangkok นะฮะ ค่าตัวเริ่มต้นเบาๆ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท ยังไม่รวมออปชั่นครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ